สวัสดีค่ะ มาเจอกันกันนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำให้สนับสนุนเล่นการพนันทั้งสิ้นนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เอ้าตัวอะไรนี่เอาก้อนเอาก้อนเอาก้อน ฮานอยของเรารอบที่ผ่านมานะคะ นี่เลยแบบนี้นะคะ ฟันศูนย์โหศูนย์แบบ40น่ะ50ไหม ฟันศูนย์นะทุกคนเห็นไหม ฟันศูนย์นะคะ มา08 09มาเจาะ09นะคะ แล้วก็ มาเด้งเลย0กับ9เห็นไหม08 93นะคะ แล้วก็ VIP ก็ มาตัวเด่นเห็นไหม5นะคะ50แต่เราไม่ได้เจาะ50แต่เราให้รูดถ้าใครรูดตัวฟัน ก็คือ ได้ตังค์แบบโอ้ยนะประมาณนี้นะคะ ดูสีทุกคนนะคะ นี่นะคะคือหลักฐานนะคะ ใครชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าใครตามก็รอบที่ผ่านมาก็ได้ตังค์มารอบใหม่นะทุกคน รอบนี้ก็ฟันศูนย์อีกแล้วนะ จริงรอบนี้ฟันศูนย์นะคะ มา3นอยนะคะ3นอยเลยนะคะ3ฮานอยคือวิ่งลูดนะคะทุกคน3ฮานอยวิ่งลูด0 3นะคะ ฟันศูนย์ ฟันศูนย์นะคะ ลอง3นะคะฟันศูนย์นะทุกคน ใครชอบก็ตามได้นะคะตัวฟันตัวรูดนะคะคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือคนเราอ่ะก็ไม่สามารถที่จะเจาะเข้าตลอดถูกไหม นะคะ ฟันศูนย์เด้อพรุ่งนี้ฟันศูนย์อีกรอบ นะคะ เจาะเลยมาเจาะเลยนะคะ เจาะ01แต่ถ้าเจาะจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนชอบเจาะบางคนชอบรูดบางคนชอบฟันใช่ไหมอ่ะ05 13นะคะ14 15ฮะ ตกใจหมดเลยแป๊บนึง ตกใจถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้ยหนอ15นะคะ34นะคะเจาะนะคะตัวเจาะนะแล้วก็ 35 45นะ34 35 45ทุกคนชอบ06แหละ09จะมาอีกไหมอ่ะเอาถามแค่นี้นะ09จะมาอีกไหมอ่ะ <laughs> กันนะทุกคน กัน09คือเราไม่รู้อ่ะ นะเราไม่รู้นะว่าแบบเราจะมาแบบไหนนะ แล้วก็กัน17นะคะ อะไรดีทุกคน การ20จบเลย จบนะคะ เยอะแล้วเนี่ย2 4 6 8 10 12 14 15ตัว คือแบบ แต่ก่อนอะหวยเราอะเราแยกให้ใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีแค่6ตัวหรือว่า7ตัวหรือว่า8ตัวแต่ตอนนี้คือเราวินรวมเลยนะพรุ่งนี้เด่น0 4นะพรุ่งนี้เด้อ นี่เลยนะคะไม่ต้องคิดเยอะเลยพี่น้องเอ้ย มาคือมาค่ะ ฟาด ฟาดอะไรไม่รู้ <laughs> พูดเล่น นี่เลยนะคะตามสูตรก็ประมาณนี้แหละค่ะ อะไรดีอ่ะถ้าใครชอบเจาะนะเจาะ10 14 17นะทุกคน แล้วก็ อะไรเอ่ย แล้วก็0 03 06 09นะทุกคนคือชอบคือไม่รู้อ่ะเป็นแบบ ไม่รู้เหมือนกันนะประมาณนี้แหละ นะจ๊ะ คือจะพยายามทำให้หวยให้ ที่จริงอ่ะอยากจะฟันแค่0นะแต่ว่า กัน3ไว้รองไว้นะทุกคนคือแบบเราก็ไม่รู้เนาะว่าหวยมันจะออกมาแบบไหนเนาะทุกคนแต่พวกนี้เด่น0กับ4อยู่แล้วนะคะ ถ้า0ใช่ไหม0 0 0 3 0ก็03 06 09นะคะถ้า4ก็40 43จะมี47อีกตัวหนึ่งนะทุกคนแต่ว่ามันจะเยอะไปนะทุกคน คือวัดใจไปเลยวัดใจไปเลยวัดใจไปเลย ประมาณนี้3นะคะ ประมาณนี้แหละ นะคะ ใครชอบก็ตามนะใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ หวยทุกหวยนะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆปังๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ